โอ้ กราบสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนครับผมมามื้อนี้ซอยจุพี่น้อง เนื้อสดๆพี่น้องมื้อนี้บู๊บ่อยากสิบรรยายได้เสือมาจักหน่อยอยู่ เสือห้องไห้จักหน่อยพอได้เล่มกินอยู่เอิ้กบักพร้าวมัน ตับผ้าขี้ริ้วใส่ อู้ยของแท้มื้อนี้ใส่ มา มามาพี่น้องมา อืม มีดก็เอามาไว้ซอยอยู่ อืมมามามาได้ข้าวกล้องนึง มุ้ยไผกินน้ำมื้อนี้ใส่คนเดียวไปเฟี้ยวที่สุดเจียวขมๆมื้อนี้ขมคักพี่น้องเจียวนี่ต้องห่วงเลย เรื่องเจียวขมนี่ต้องห่วงเลยพี่น้องมา ซอยหน่อยๆนี่มั้ง เอิ้กบักพร้าวแก่นๆนี่โอ้ มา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 ใส่ตับก่อนล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ตับใส่ตับซะก่อนอืมนี่ ตับใส่เข้าไปกับอันนี้บายเข่าเขาเอิ้นบายเข่าโลนี่มะเจียวขมๆ อืมอืม อืม อืม อืมคักคักพี่น้องคัก <coughs> บู๊เออบักพร้าวข่อยมักเนี่ยข่อยมัก มันบักพร้าว เจียวขมคักเลยพี่น้องเลย อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวตักเจียวให้หลัง โอ้ คือสิคักเนาะเบิ่งเอา <laughs> เฮ้ยพี่น้องเนี่ยเสียบตัวมันคนมักเนื้อมักหยังมันก็เสียบกินยังไม่ได้เสียบยังมัน มันมีผิดหวังเลยนะ นะ อืม คักคัก <coughs> เจียวข่อยเตรียมถ้วยเลยพี่น้องเลย อืม มันได้เนื้อแดงๆอืม สดสดเด้อ อืมพี่น้องเลย โอ้ ขอโทษขออภัยผู้บอกกินดิบนะครับ นี่ สำหรับผมนี่บอกว้าย อืม ผมอยากลองพี่น้องเลยอยากลองกันจะลองจังหน่อยก่อน เอาซ้ำหนึ่งเดียว อืมอ่ะ ลองอีหลีอันนี้ลองอีหลี ลองมันที่ขาดบ่ล่ะเขาคนบ่เคยเนาะ คนบ่เคยกิน อู้ คนบ่เคยเอาจังหน่อยหน่อยหนึ่ง มา
พ่อใหญ่น้อยเพิ่นอยากล้างถ้วย
อืม แซ่บอีด้วย บูคักคัก อืมอืม เกลือมะพร้าวมีหน่อยพวก เนี่ยมัก เพชรระบาดพี่น้องเลย ขึ้นวือวือ คัก เพิ่งพอ โอ้ย อืม จัง จังบักสังเลยเขาเรียกเนาะ เอา เหงื่อแตก โอ้ ขม พี่หนักคนเฟลกินนะ เผ็ด เผ็ดแห้ง โอ้ โห เผ็ดครับพี่น้องเลย เรื่องบักพร้าว โอ้ยเหงื่อแตก เอา ไก่มาก แก้วพริกแห้งโพดอยู่เดียว แต่ว่าก็กินสีร้านจังคัก เอา อืม อืม โอ้ จังจัง คักดูพี่น้องเลย อืม จวด จวดจวดจวด หาถุงหน่อยไหมไปเนี่ย พี่น้องเลยผมเฮ็ดเจียวเผ็ดโพดมาเลย มืออื่นกับบุญบ้านแหละพี่น้องเลย เออเออ
ล้างแอร์อะไรล้างแอร์หมดแรก
เออ
น้าน้อย ถึงมาถามหลังแอร์
ล้างแอร์หมดแรกหมดแล้วมันเป็นแบบ
เออมันหาคำตอบคือการ การชื่ออะไร
กูเรากูเกินเลย
ฮะ
กูเกินแล้ว
เกิดมึงอ่ะอะไรเนี่ย
แซ่บ คัก อ๋อ เผ็ด เอา เอาละ